สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักทุกท่านครับ <laughs> ท่านผู้ชมตางบ้านครับ วันนี้ผมก็มาสวนครับ วันตี้ 31 กรกฎาคม 63 ครับ ก็ได้ไปรื้อออนต้นดอกไม้นะครับ ตี้เพาะใส่ในกระถางไว้หน้าบ้านนะครับ มันฮกหน้าบ้านครับ ก็กำนี้คงบ่เอาหยังไปฮกหน้าบ้านครับ <laughs> เพราะถ้าลืมฮดน้ำก็เฉาหมดครับ เขาลงดิน เขาเลี้ยงตั๋วเองเดียวครับ นี่ก็จะเป๋นพวกดอกไม้นะครับ ก็เอามาลงเปื้อว่าบ่ได้หวังหยังแล้วครับ หื้อเขารอดต๋ายเท่านั้นเองครับ <laughs> หื้อเขาธรรมชาติดูแลเขานะครับ เพราะผมดูแลบ่ใค่ไหวครับ เพราะว่าเฮาลืมฮดน้ำฮดตา เพราะมันกระถางมันตะอี้นะครับ ลืมฮดน้ำสัก 2 วันนี่ก็เฉาแล้วครับ นี่ครับ ผมก็คงหื้อเขาลงดิน หื้อเขาดูแลตั๋วเองครับ หื้อเทวดาฟ้าดินผ่อเอา <laughs> เดี๋ยวผมคงจะดำเนินก๋านครับ วันนี้ก็ประมาณ 9 โมงแล้วครับ โมงเจ๊าแล้วครับ ประมาณ 9 โมง 15 แล้ว ก่อนจะออกจากบ้านฝนก็ตกขนาดครับ อำเภอเมืองตี้จังหวัดน่านฝนตกครับ แต่ในนี้ผมว่าผมบ่มีครับ แถวนี้บ่มีฝนนะครับ นี่คงจะเป๋นน้ำฝนเมื่อตะวาแล้วครับ วันนี้หาจะบ่ตกครับ ตกในเมืองขนาดนักครับท่านผู้ชม พอผมครับ ผมก็คงจะจุดไฟกั๋นยุงก่อนครับ ยุงดงนักครับ ต้องใส่หมวกแบบนี้ครับ ต๋อนเจ๊านี่นะครับ ยกกล้องไปใก้ๆ ครับ ว่าเวลาผมอยู่ป่าแล้วผมใช้ชีวิตแบบไหนนะ <laughs> มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาถามว่าไฟบ่ไหม้ครับ บ่ไหม้ครับ มันอยู่ในกล่องแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถามมันฮ้อนก่อ มันก็ฮ้อน มันอุ่นๆ ครับ มันบ่ถึงกับฮ้อนครับ มันถูกก้นเฮานี่มันอุ่นๆ ครับ <laughs> บ่ฮ้อน แขวนแบบนี้ครับ เนี่ย เอานี่เอาไว้ใส่ก้นเฮานะครับ มันก็ถูกกางเกงยีนก็บ่เป๋นหยังครับ มันจะอุ่นๆ มันบ่ถึงกับฮ้อนจัด ขอเปลี่ยนมุมกล้องครับ ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวใจ๊มุมกล้องมุมเดียวนี่ เดี๋ยวอัน มีท่านผู้ชมเปิ้นบอกว่า อันมุมกล้องบ่งามนี่นะครับ ผมก็เลยตอนหลังๆ ก็เลยตามใจท่านผู้ชมครับ ตี้คอมเมนต์มาครับ ว่ามุมกล้องบ่สวยนะครับ ผมก็เลย ครับ มุมกล้องแบบนี้ครับ ตามใจท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ก็จะจุดสักสองม้วนนะครับ เดี๋ยวสักกำคงจะสุมไฟนะครับ มาสวนก็ต้องทำงานอย่างบ่ได้เตื้อครับ งานแรกก็คือแบบนี้แหละครับ <laughs> จุดธูปแล้วก็มาสุมไฟนะครับ ครั้งที่สามครับ แล้วถ้าถามว่าธูปยากันยุงนี่ทนเมินก่อเมินครับ เขาจุดนี่ประมาณ 9 โมงปู๊นนะครับ ประมาณ 3 โมงหรือ 2 โมงแลงมันนะ เขาถึงจะหมดนะครับ เขาบ่คดนี่เขาก็กุ้มได้เป๋นปู๊นนะครับ 5-6 ชั่วโมงนะครับ <laughs> วันนี้พอดีผมเอาหมาน้อยมาตวยครับ <laughs> นี่หมาน้อยครับ พันธุ์ชิวาวาครับ <laughs> บ่ได้ซื้อได้หาครับ คุณครูมันปั๋นหื้อครับนี่ครับ เปิ้นว่ามันตั๋วเต้าอี้บ่ใหญ่แหมแล้วนะครับ ผมจะลองผ่อครับว่าผมบ่เกยเลี้ยงหมาน้อยตั๋วพันธุ์น้อยเปียนะครับ ผ่อนะ หน้าต๋าครับ นี่เป๋นตั๋วผู้ครับ <laughs> เอามาตวยครับ หื้อเขาวิ่งเล่นครับ เขาอยู่บ้านในเมือง เขาบ่ได้วิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวเขาลงป่าหญ้ามานะครับ ลงเสร็จแล้วบึกก็อาบน้ำเขา <laughs> ไปคลุกขี้ดินนี่ แหม มอมแมมมาเลยครับ อยู่นี่ก่อนครับ อยู่นี่ลูก เดี๋ยวป้อไปเอากิ่งไม้มาสุมไฟก่อน ต้องขากล้องครับ สุมไฟตอนนี้ครับ เนี่ยผมมาต่อคลิปแล้วนะครับ ผมจะไปตัดกิ่งไม้ จะอันกิ๋นเวลาท่านผู้ชมไป <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชม ผมจะใจ๊เศษยางแบบนี้นะครับ เศษยางพวกนี้เอาสุมไฟนี่สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชม ช่วงหน้าฝนนี่ไฟจะติดกิ่งไม้นี่ยากมากครับ เพราะว่ามันโดนความชื้น ฝนตกใส่นะครับ ผมจะใจ๊เศษยางนี่เผาก่อนนะครับ เนี่ยครับ กิ่งเขาจะเปียะครับ เปียะด้วยน้ำฝนครับ กิ่งไม้พวกนี้ก็หาได้ง่ายอยู่ครับ จะเป๋นกิ่งยางพาราตี้เขาสลัดกิ่งลงมานะครับ มีอย่างเยอะนะครับท่านผู้ชม <laughs> ใผมีสวนยางนี่ บ่ต้องได้ซื้อฟืน ซื้อฟืนมาใจ๊แล้วครับ สมัยใหม่นี่นะครับ สามารถใจ๊กิ่งแห้งของยางพารานี่มาเป๋นเชื้อเพลิงได้สบายแล้วครับ ใจ๊สลับกับตี้เฮาใจ๊เต๋าแก๊สนะ แก๊สหุงต้มนะครับ โอ้โห ประหยัดเงินมากแล้วครับ ถ้าใจ๊ฟืนแบบนี้นะ สลับกับอันแก๊สหุงต้มนะครับ ผมว่านะครับ เฮาจะใจ๊แก๊สหุงต้มประมาณปี๋ละสองถังนะครับ <laughs> 12 เดือนนะครับ ใจ๊สองถัง <laughs> สำเร็จแล้วครับ ขั้นตอนตี้สามนั่นคือสุมไฟละ เดี๋ยวเฮาก็มาหาพวกกิ่งไม้แห้ง กิ่งไม้แห้งตี้โดนฝนลงมา เฮามาสุมไฟ เขาติดพ่องบ่ติดพ่องเป๋นหยังครับ ผมต้องก๋านควันนะครับ ไม้ตี้มันเปี้ยนั่นมันจะมีควันนะครับ จะเป๋นสิ่งตี้ดีนะครับ เพราะว่าเฮาใจ๊ควันน่ะไล่แมลงนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปเต้าอี้นะครับ กดไลก์ครับ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามผมตวยเน่อครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ